เรียงไทม์ไลน์คะชินโคจิทำไมชายคนนี้ถึงมีอะไรที่คล้ายคลึงกับจิไรยะสามนินจาในตำนานซะเหลือเกินคลิปนี้เราจะมีเรื่องราวของเขาพร้อมกับคำตอบนั้นด้วยครับ สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง KOMNA Channel ครับวันนี้เราจะมาเรียงไทม์ไลน์คะชินโคจิครับเขาคนนี้หลายๆคนน่าจะรู้แล้วนะสำหรับคนที่ติดตามการ์ตูนเรื่องโบรูโตะครับเขาก็คือร่างโคลนของจิไรยะครับหน้าเหมือนกันเด้คาถาวิชานินจาสไตล์การต่อสู้นะ มีอะไรที่คล้ายคลึงกับจิไรยะอย่างมากครับแต่ตอนแรกที่เขาปรากฏตัวมาคือแบบเขาสวมหน้ากงหน้ากากเนอะแต่สวมหน้ากากมาแล้วแม่งดันทะลึ่งใช้วิชาอะไรคล้ายๆจิไรยะนะและตอนนั้นก็เป็นช่วงเวลาแห่งทฤษฎีนะครับของเจ้าคะชินโคจิครับว่ามันคือใครกันแน่นะครับมีหลายบทความมากนะเกี่ยวกับทฤษฎีคะชินโคจิครับแต่ส่วนใหญ่แล้วก็คือไปในทิศทางเดียวกันครับว่าเขาเนี่ยคือจิไรยะอะไรประมาณนั้นนะผมบลาบลาบลานะอ่ะโอเคครับผมเดี๋ยวเราจะมาเรียงไทม์ไลน์ของเจ้าตัวนี้ครับคะชินโคจิครับเป็นร่างโคลนของจิไรยะครับที่ได้กลับมามีบทบาทในโลกนินจาอีกครั้งหนึ่งครับในเวอร์ชั่นของรุ่นลูกครับผมเออตอนแรกเวอร์ชั่นพ่อนะการ์ตูนนารูโตะจิไรยะตายครับจิไรยะมามีบทบาทอีกครั้งหนึ่งในร่างโคลนนะครับผมที่มีชื่อว่าคะจินโคจิในเวอร์ชั่นของโบรูโตะนะครับโคจิเขาปรากฏตัวมาในช่วงแรกๆครับก็เป็นในช่วงของการประชุมขององค์กรคาระนั่นเองครับแล้วองค์กรคาระเนี่ยก็คือแบบมีเป้าหมายนะที่จะคืนชีพให้กับตระกูลโอซูซูกิคนหนึ่งครับก็คือโอซูซูกิอิชิกินั่นเองครับตอนนั้นก็คือมีการเรียกการประชุมนะครับว่าภาชนะที่จะทำให้โอซูซูกิอิชิกิคืนชีพขึ้นมานะครับมีการผิดพลาดด้านการขนส่งภาชนะครับแล้วภาชนะนั้นเนี่ยก็น่าจะตกอยู่ที่แถวแถวชายแดนฮิโนคุนิครับผมเออก็จะเป็นเขตของหมู่บ้านโคโนฮะนะครับและภาชนะที่พูดถึงเนี่ยก็คือร่างกายของคาวากินั่นเองครับก็คือแบบมีการวางแผนกันในองค์กรคาระอยู่แล้วครับว่าจะใช้ร่างกายของคาวากินะครับเป็นภาชนะเพื่อทำการคืนชีพให้กับโอซูซูกิอิชิกิครับและในการประชุมครั้งนี้นี่ครับโคจิเขาได้มีปากมีเสียงกับผู้เฒ่าในองค์กรคาระครับก็ได้มีการถกเถียงอะไรกันเล็กน้อยถึงปานกลางครับพอหลังจากจบการประชุมครั้งนี้ครับโคจิก็จัดการฆ่าเจ้าผู้เฒ่าคนนั้นทิ้งซะเลยครับผมเป็นการใช้คาถาเพลิงที่รุนแรงมากครับเผาผู้เฒ่าคนนั้นทิ้งไปครับขนาดเจ้าผู้เฒ่าคนนั้นเนี่ยมีความสามารถในการฟื้นฟูรักษาอย่างสูงครับแต่เจอเพลิงของโคจิเข้าไปเนี่ยก็ฟื้นฟูรักษาตัวเองไม่ทันครับเป็นการฆ่าแบบง่ายๆครับผมแล้วก็งงด้วยนะเพราะว่าอะไรวะ แม่งอยู่ดีก็เปิดเผยองค์กรแบบคาระขึ้นมาดูแล้วมีแต่ตัวเก่งๆนะครับประชุมกันได้ไม่เท่าไหร่คนในองค์กรแม่งฆ่ากันเองซะแล้วนะผม ดูแบบน่างงน่ามึนมากนะตอนแรกนะหลังจากที่องค์กรคาระสูญเสียภาชนะหรือว่าคาวากิไปนะครับก็มีโคจินะครับที่จะมาเฝ้าดูเฝ้าจัดการกับปัญหานี้ครับโคจิเขาก็ได้มุ่งหน้าไปยังบอลลูนนะครับซึ่งก็เป็นบอลลูนที่ทำการขนส่งคาวากิภาชนะนั่นแหละครับแต่พอไปถึงเนี่ยปรากฏว่าพวกโบรูโตะเนี่ยคือถึงบอลลูนก่อนนะครับแล้วก็กำลังจะได้ความลับอะไรบางอย่างจากบอลลูนนั้นไปครับแต่ตอนนั้นเนี่ยก็เป็นเหตุการณ์ที่พวกโบรูโตะกำลังต่อสู้กับ อาร์ โอ อยู่ครับคือ อาร์ โอ เนี่ยก็เป็นอีกคนหนึ่งนะครับที่มีส่วนร่วมกับองค์กรคาระครับพอทีมของโบรูโตะนะครับก็มีทั้งโบรูโตะซาราดะมิซึกิรวมถึงโคโนฮะมารุนะครับกำลังจะรู้ความลับนะครับก็มี อาร์ โอ นะครับพยายามมาต่อสู้มาขัดขวางเอาไว้ครับแต่สู้ไปสู้มาคือ อาร์ โอ เนี่ยคือพลาดท่าแล้วก็พ่ายแพ้กับพวกโบรูโตะอะไรไปนะครับตอนนี้โคจิก็ปรากฏตัวขึ้นมาครับแล้วก็ทำการฆ่า อาร์ โอ ไปครับแต่ที่น่าสนใจเลยคือการปรากฏตัวครั้งนี้ของโคจิเนี่ยเขาใช้คาถาอัญเชิญด้วยครับผมเป็นคาถาอัญเชิญคางคกไอน้ำครับผมเออคล้ายๆกับคาถาอัญเชิญกบอะไรอย่างนั้นนะก็เลยเป็นที่น่าสงสัยแล้วก็คือฮามากๆครับกับการใช้คาถาอันนี้ของโคจิครับว่าเฮ้ยคาถาอัญเชิญกบแถมหน้าตามันยังแบบมีความคล้ายจิไรยะนะตอนนั้นแฟนๆนารูโตะโบโตะก็คือคือฮาแล้วก็สนั่นโซเชียลกันมากครับโคจิได้มีการต่อสู้แล้วก็ปะทะกับโคโนฮะมารุครับที่น่าเซอร์ไพรส์อย่างหนึ่งเลยคือโคจิเนี่ยเขาใช้วิชากระสุนวงจักรนะครับต่อสู้กับโคโนฮะมารุด้วยนะผม ยิ่งมีอะไรที่คล้ายคลึงกับจิไรยะไปอีกนะครับแต่วิชาที่มันแตกต่างจากจิไรยะเนี่ยก็จะมีวิชาไฟนะผมเป็นการใช้ไฟโลกันหรือว่าเพลิงนรกเนี่ยครับมาโจมตีศัตรูครับเป็นเพลิงโลกันที่ไม่มีวันมอดไหม้ครับจะเผาผลาญศัตรูไปเรื่อยๆครับไม่ว่าลมจะแรงแค่ไหนฝนจะตกโหมกระหน่ำแค่ไหนครับไฟจะไม่มีวันดับนะผมก็ถือว่าเป็นคาถาไฟเป็นวิชานินจาขั้นสูงวิชาหนึ่งเลยครับโคโนฮะมารุที่พลาดท่าไปแล้วครับกำลังโดนเพลิงนรกเผาไหม้ดีครับคือถ้าปล่อยให้โดนเผาอย่างนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยอาจถึงขั้นตายได้เลยครับตอนนั้นโบรูโตะที่อยู่ในเหตุการณ์สติแตกขึ้นมาครับแล้วก็ใช้คามะออกมาโดยไม่รู้ตัวครับโบรูโตะนั้นได้ทำการดูดเพลิงโลกันนั้นออกมาจากตัวของโคโนฮะมารุแล้วก็เป็นการช่วยเหลือชีวิตโคโนฮะมารุเอาไว้ครับตอนนั้นโคจิก็ตกใจเหมือนกันนะครับที่โบรูโตะเนี่ยสามารถใช้คามะได้ครับก็กลายเป็นสถานการณ์ที่โคจิเนี่ยไม่เคยคาดคิดมาก่อนครับด่วนว่าเขาเองเนี่ยจะเลือกที่จะยังไม่ลงมือกับโบรูโตะแล้วก็โคโนฮะมารุครับแต่เลือกที่จะเฝ้ามองโบรูโตะต่อไปครับว่าคามะของโบรูโตะเป็นยังไงจะแสดงท่าทีปฏิกิริยาอะไรยังไงต่อไปครับก็เลยถอยออกมาจากการต่อสู้ในครั้งนั้นก่อนครับหลังจากเลิกต่อสู้กันแล้วพวกโบรูโตะก็ไปเจอกับคาวากิแล้วก็พาคาวากิกลับมาที่โคโนฮะนี่ครับโดยเหตุการณ์ตรงนี้เนี่ยก็อยู่ในการเฝ้ามองจากโคจิอยู่ตลอดครับโคจิได้พบเจอกับเดลต้านะครับในตอนที่โคจิกำลังเฝ้าดูคาวากิอยู่เนี่ยครับเดลต้าก็เป็นคนในองค์กรคาระเหมือนกันครับแต่โคจิบอกกับเดลต้าว่าเขาจะยังไม่ได้จับกุมคาวากิอะไรแบบปัจจุบันทันด่วนอะไรขนาดนั้นหรอกนะครับเขาอยากจะสืบข้อมูลให้มากกว่านี้ครับเพราะตอนนี้เนี่ยกลายเป็นว่าคนที่มีพลังคามะเหมือนกับคาวากินะครับ มันมีทั้งคาวากิแล้วก็โบโรโตะด้วยครับเขาก็เลยอยากจะสืบข้อมูลให้มากกว่านี้ครับโคจิที่เป็นร่างโคลนของจิไรยะเนี่ยครับแน่นอนครับว่าร่างกายของเขามันมีความคล้ายคลึงกับจิไรยะพลังจักระคล้ายๆจิไรยะไงครับก็เลยสามารถที่จะลอบเข้าไปในหมู่บ้านโคโนฮะได้แบบง่ายๆแบบชิวๆนะผม แต่เขาก็คือแบบมีการเตือนเดลต้าด้วยแกเดลต้าแกเป็นคนนอกถ้าเกิดว่าเข้าโคโนฮะมาไอ้คนโคโนฮะไอ้นินจาตรวจจับมันรู้แน่นอนเดลต้าห้ามเข้ามานะแต่โคจิคือแบบมันเข้าได้แบบชิวๆนะเออเป็นร่างโคลนของจิไรยะนะไม่โดนตรวจจับด้วยนะครับในระหว่างที่โคจิเขาเฝ้าสังเกตผู้ที่มีคามะสองคนอย่างคาวากิแล้วก็โบโรโตะอยู่นี่ครับก็ surprise motherfucker ครับผมจีเกนก็ปรากฏตัวขึ้นมาครับจีเกนนี่ก็เป็นหัวหน้าองค์กรคาระนะครับร่างที่แท้จริงของจีเกนเนี่ยก็คือโอซึซึกิอิชิกินั่นแหละครับจีเกนปรากฏตัวขึ้นมาครับแล้วก็ได้มีการไปต่อสู้กับนารูโตะกับซาสึเกะในอีกมิติหนึ่งครับและคือจีเกนเนี่ยเข้าใจไหมแบบมันมีพลังของตระกูลโอซึซึกิครับผมเป็นตระกูลของพระเจ้านะครับ นารูโตะกับซาสึเกะสองคนร่วมมือกันต่อสู้ครับแต่ก็ยังโดนจิเกนตบอยู่ดีครับนารูโตะนี่คือพลาดท่าแล้วก็โดนจับกุมด้วยซ้ำครับส่วนซาสึเกะเนี่ยก็คืออาการหนักสาหัสครับออกมาจากมิติได้ก็ต้องพักรักษาตัวกันยกใหญ่เลยครับส่วนทางด้านจีเกนครับคือร่างจีเกนเนี่ยเหมือนกับเป็นร่างใช้ชั่วคราวนะครับยังไม่ได้เป็นร่างที่แท้จริงนะครับเพราะว่าร่างที่แท้จริงเนี่ยมันต้องเป็นร่างของโอซึซึกิอิชิกินะครับจีเกนชนะนารูโตะแล้วก็ซาสึเกะได้ก็จริงอยู่ครับแต่ตัวเขาเองเนี่ยก็พลังลดน้อยถอยลงไปเยอะครับตอนนี้เนี่ยพลังเหลือแค่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาอันดีครับที่โคจิเนี่ยเขาจะทำตามเป้าหมายที่แท้จริงของเขาครับที่เขาได้แฝงตัวในองค์กรคาระนี้มาสักระยะหนึ่งครับเป้าหมายที่แท้จริงของโคจิเลยคือเขาก็คือถูกสร้างขึ้นมาครับเป็นร่างโคลนจิไรยะที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อฆ่าจีเกนนั่นเองครับโดยคนที่สร้างร่างโคลนของจิไรยะขึ้นมาก็คืออามาโดะครับโดยอามาโดะนี่ก็ถือว่าเป็นอัจฉริยะคนหนึ่งนะคือมันสร้างเทคโนโลยีสร้างบ้าบอคอแตกอะไรที่แบบมันหลุดโลกมากๆครับเป็นแบบเหมือนกับไม่ใช่การ์ตูนนินจานะผมสร้างร่างคงร่างโคลนอะไรออกมาได้ด้วยนะอามาโดะสร้างร่างโคลนของโคจิขึ้นมาครับแล้วดูเหมือนว่าร่างของเดลต้าเนี่ยก็น่าจะเป็นผลงานของอามาโดะด้วยนะครับเพราะในตอนที่โคจิเขากำลังจะไปต่อสู้กับจีเกนแล้วก็จะหักหลังจีเกนนะครับตอนแรกก็มีเดลต้านะครับจะมาห้ามปรามโคจินะครับแต่ว่าเดลต้าเนี่ยก็โดนอามาโดะเนี่ยสั่งปิดการใช้งานไปแบบง่ายๆนะผม คือแบบปิดการใช้งานแล้วก็หลับไปต่อหน้าต่อตาโคจิเลยนะตอนนั้นโคจิก็สงสัยเหมือนกันนะครับว่าเขาที่โดนอามาโดะสร้างขึ้นมานะครับอาจจะโดนตั้งโปรแกรมปิดการทำงานไว้เหมือนกับเดลต้าก็เป็นได้ครับและแล้วครับโคจิก็ไปเผชิญหน้าต่อสู้กับอิจิกิครับพูดกันไปพูดกันมาสักพักหนึ่งครับผมก็คือตอนนี้ต่างคนต่างรู้แล้วครับว่ามันต้องสู้กันแล้วล่ะครับผมเจตนาไม่ดีกันทั้งคู่นะ ก็ได้มีการต่อสู้กันจริงๆครับจีเกนที่พลังเหลือน้อยลงทุกทีแล้วนี่ครับก็ถูกโคจิไล่ต้อนจนจนมุมครับทำให้จีเกนนี่ครับต้องใช้ร่างอิชิกิมาสู้ครับซึ่งอันนี้เนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบผิดแผนอิชิกิมากๆครับเพราะการคืนชีพครั้งนี้ของอิชิกิเนี่ยเรียกว่ามันเป็นการคืนชีพที่ไม่สมบูรณ์นะครับคืนชีพมาแบบนี้เนี่ยถึงแม้ว่าจะมีพลังสูงนะครับแต่ว่าเขาก็จะตายในไม่ช้านะครับคือตามเดิมเนี่ยถ้าเกิดว่าอิชิกิได้ร่างของคาวากิแล้วก็ใช้ร่างคาวากิคืนชีพให้ตัวเองขึ้นมาครับก็จะกลายเป็นร่างของโอซุซุกิอิชิกิที่แบบสมบูรณ์นะจะมีพลังที่ยิ่งใหญ่มากครับครองลงครองโลกได้อะไรก็ว่ากันไปนะแต่ตอนนี้คือแบบมันผิดแผนอะไรเยอะแล้วนะครับโดนหักลงหักหลังด้วยนะและแน่นอนครับว่าพอเป็นร่างที่มีพลังระดับพระเจ้านะครับอย่างโอซุซุกิอิชิกิครับโคจิคือสู้ไม่ได้แน่นอนครับแต่ในตอนที่ต่อสู้กันเนี่ยโคจิมันยังคิดว่าตัวเองสู้ได้อยู่เลยนะ คิดว่าแบบตัวเองวางแผนอะไรมาอย่างดีเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมแต่กลายว่าโคจิเองก็เหมือนกับจะโดนอามาโดะหักหลังด้วยนะครับเพราะอามาโดะคือคิดไว้อยู่แล้วนะครับว่าถ้าโคจิต่อสู้กับจิเกนครับผมเต็มที่เลยก็คือโคจิเนี่ยจะทำให้จิเกนต้องฝืนตัวเองแล้วก็คืนชีพมาในร่างของโอซึซึกิอิชิกิครับถ้าทำได้ถึงตรงนั้นเนี่ยต้องบอกว่าโคจิบรรลุเป้าหมายแล้วครับพออิชิกิฟื้นชีพขึ้นมาในร่างนี้ครับอิชิกิก็จะมีเวลาอยู่ได้ไม่นานแล้วก็ต้องตายในเวลาต่อมาครับผมคือแป๊บเดียวนะผมเออไม่นานก็ต้องตายแล้วนะครับอันนั้นถือว่าบรรลุเป้าหมายบรรลุหน้าที่ของโคจิแล้วนะผม แต่คือโคจิในตอนที่เขาต่อสู้กับอิชิกิเขายังมั่นใจอยู่เลยนะครับว่าเขาน่าจะพอสู้กับอิชิกิอะไรได้นะครับแต่ก็นั่นแหละครับผมมันสู้ไม่ได้หรอกนะครับกลายเป็นว่าโคจิเองเนี่ยก็เหมือนกับโดนอามาโดะหลอกใช้แล้วก็โดนอามาโดะหักหลังเหมือนกันครับฝืนสู้กันได้ไม่นานสักเท่าไหร่ครับผมสุดท้ายแล้วโคจิก็สามารถที่จะชิ่งหนีไปได้ครับผมคือยังดีนะที่แบบไม่ตายในตอนนั้นนะผมยังชิ่งหนีมาได้ก็ถือว่าเอาตัวรอดได้เก่งนะยังถือว่ายังมีชั้นเชิงในการต่อสู้ครับรู้จักทางหนีทีไล่ครับไม่เสียทีนะที่เป็นร่างโคลนของสามนินจาในตำนานครับและหลังจากที่โคจิหนีไปได้เนี่ยบทบาทของโคจิก็ยังไม่ปรากฏออกมาแล้วผมหลังจากที่การ์ตูนโบโตดำเนินเนื้อเรื่องอะไรไปหลายตอนครับแต่คิดว่าคงกลับมามีบทอีกครั้งหนึ่งครับผมแต่คงต้องแบบรอนานหน่อยนะเพราะการ์ตูนโบรูโตะตอนนี้เนี่ยเรียกว่าแทบจะเป็นการ์ตูนรายเดือนนะผมมันออกมาเดือนละตอนเท่านั้นเองนะเนื้อเรื่องก็จะดำเนินช้ากันสักนิดนึงนะส่วนเรื่องสไตล์การต่อสู้วิชานินจาของโคจินี่ต้องบอกว่าหลากหลายนะใช้คาถาเซียนเนี่ยใช้ได้ครับใช้กระสุนวงจักรมหายักษ์อย่างนี้ก็ใช้ได้ครับใช้วิชาโจมตีเพลิงครับก็อย่างที่บอกไปในตอนแรกครับเหมือนกับเป็นการอัญเชิญไฟนะผมมาจากภูเขาอัคคีครับเป็นเพลิงโลกันเป็นเพลิงนรกนะที่จะเผาศัตรูให้มอดไหม้ครับคาถาเส้นผมราชสีห์คลั่งครับเอออันนี้จะคล้ายๆกับจิริยะครับผมโคจิก็ใช้ได้ครับคาถาระเบิดน้ำมันคางคกคาถาบึงความมืดเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นคาถาที่คาชินโคจิเคยใช้ให้เราเห็นนั่นเองครับก็เรียกว่าสไตล์การต่อสู้ก็จะคล้ายๆจิริยะนั่นแหละครับวิชาทรงวิชาเซียนจักราเซียนโหมดเซียนอะไรเขาก็ใช้ได้นะครับและทั้งหมดนี้ครับก็คือเรื่องราวของคาชินโคจิครับผมในยุคของนินจารุ่นลูกครับผมเออในตอนที่เขาต่อสู้กับอิชิกิเนี่ยเออสู้กันไป สู้กันมาครับผมก็แบบหน้ากากมันแตกไงครับผมเออหน้ากากแตกเราก็เลยได้เห็นใบหน้าของคาชินโคจิครับว่าแม่งหน้าของจิไรยะชัดๆนะผม <laughs> ส่วนเรื่องการเรียงไทม์ไลน์ของตัวละครอื่นๆก็เดี๋ยวจะค่อยๆทยอยทำให้ครับคราวก่อนหลังจากที่ทำคลิปเรียงไทม์ไลน์ของฮาชิรามะไปเนี่ยใต้คอมเมนต์มีคนคอมเมนต์มาอย่างเยอะนะครับว่าขอเรียงไทม์ไลน์ของเทพสงครามมาดาระต่อครับผม โอ้โหเทพสงครามมาดาระเนื้อเรื่องมันก็ยาวมากครับผมไม่ได้ต่างอะไรกับฮาชิรามะนะพอๆนะคือต้องแบบรวบรวมข้อมูลเป็นวันไหนจะต้องอัดเสียงตัดต่อใส่ภาพอีกก็โอ้โห แค่คิดก็เหนื่อยแล้วนะผมสำหรับไทม์ไลน์มาดาระนะแต่โอเคครับผมในเมื่อขอมากันเยอะขนาดนั้นนะก็เดี๋ยวจัดให้นะแต่อาจจะรอสักนิดนึงนะ คลิปนี้ก็เอาการเรียงไทม์ไลน์แบบสั้นๆนะผมของคาชินโคจิไปก่อนแล้วกันเนอะโอเคครับสุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกคนมากครับที่รับชมคลิปมาถึงตอนนี้ครับดูเสร็จแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับกับผมโปรด KOMNA Channel ครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ